รูปเมื่อกี้ที่เห็นกันไปตัวท้องฟ้าอาจจะไม่ได้สวยอาจจะไม่ได้สดใสเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Xiaomi Mi 10T Pro เราสามารถเปลี่ยนให้มันสวยได้ง่ายๆ เพียงแค่ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่การดีดนิ้วแล้วจะเปลี่ยนรูปให้สวยได้อย่างเมื่อกี้ครับ มันก็เป็นความสามารถหนึ่งในการใช้ซอฟต์แวร์เปลี่ยนตัวท้องฟ้าให้สวยได้แบบเมื่อกี้ครับ แล้วก็มันมีอะไรดีอีกเยอะเลยครับกับตัว Xiaomi Mi 10T Pro เครื่องนี้ ไปดูกันดีกว่าครับว่าในรีวิวนี้พงจะคิดเห็นยังไงกับตัวโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวของตัวโทรศัพท์เครื่องนี้ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูพงหรือว่าพี่ทอมรีวิวอะไรก็แล้วแต่ในช่อง SUPERTOMMO ของเรา พงฝากเข้าไปกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พงกับพี่ทอมหน่อยละกัน โอเค ตอนนี้เรากลับมาเข้าเรื่องที่ตัวโทรศัพท์ Xiaomi Mi 10T Pro เครื่องนี้ดีกว่าครับด้วยราคาที่เปิดมาค่อนข้างน่าตกใจที่ 14,000 บาท มันค่อนข้างที่จะเป็นโทรศัพท์ที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนตื่นเต้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาได้มากทีเดียว เรามาเริ่มกันจากตัวการจับการสัมผัสในสัมผัสแรกๆของพงก่อนดีกว่าครับ ก็ต้องบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต่างออกไปจากโทรศัพท์เครื่องอื่นอย่างสิ้นเชิงเลย หลาย ๆ คนอาจจะเริ่มหนักใจว่าตัวเครื่องแล้วก็น้ำหนักมันมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างสูงเลย ขนาดมันอาจจะไม่ได้เป็นโทรศัพท์ที่เน้นการพกพาง่ายครับ แต่ว่าเป็นโทรศัพท์ที่เน้น performance ที่หลาย ๆ คนอาจจะชื่นชอบได้ไม่ยาก ส่วนเรื่องน้ำหนักที่หนักถึง 218 กรัม โอเค พงไม่เถียงว่ามันหนัก แต่ก็ต้องยอมรับว่าในน้ำหนักขนาดนี้ Xiaomi เขายัดเทคโนโลยีที่สูงที่สุดเท่าที่เขาจะทำให้ได้ในราคาไม่เกิน 14,000 บาท เอามาอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ อย่างแรกคือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือย้ายมาอยู่ด้านข้างของเครื่องทำให้เราปลดล็อกได้ง่ายๆ นอกจากนี้ปุ่มเพิ่มลดเสียงก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ขยับขึ้นไปอยู่นิดเดียว เพราะฉะนั้นตัวเครื่องที่ใหญ่ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ง่ายเพียงด้วยมือขวามือเดียวอยู่ดีครับแล้วนอกจากนี้หน้าจอก็ถูกลดลงไปเป็นหน้าจอ LCD เพื่อที่จะทำราคาให้มันต่ำลงมา แต่ก็เป็นหน้าจอ LCD ที่มีคุณภาพสูง หลังจากที่พงเปิดโหมด Comfort Eye แล้วพงรู้สึกว่าตัวหน้าจอก็แสดงผลได้แสงค่อนข้างที่จะนุ่มตาเลยทีเดียว แล้วก็ทำงานคู่กับตัว refresh rate ที่สูงถึง 144Hz ทำให้การใช้งานมันค่อนข้างที่จะ smooth นุ่มเนียนตา แล้วที่พิเศษมากๆก็คือตัวฟิล์มป้องกันหน้าจอแล้วก็ตัวเคสที่จะมาปกป้องตัวเครื่อง นอกจากจะกันกระแทกได้กันรอยขูดขีดชั้นแรกได้แล้ว ก็ยังเคลือบสารตัว nano silver มาให้ด้วยครับ ก็เรียกว่ามี hygiene ที่ดีเลย หรือถ้าเกิดจะให้พูดแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆ ก็คือมันเป็นสารที่จะคอยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอีกขั้นหนึ่งที่ Xiaomi เขาทำให้ผู้บริโภคอย่างพวกเรา ทีนี้หน้าจอก็ยังไม่ได้หมดเทคโนโลยีแค่นี้นะครับ ตัวจอ LCD ตัวนี้รองรับการแสดงสีถึง HDR10 เลย ใครที่ชอบดูคอนเทนต์ที่ภาพสวยๆ ก็น่าจะถูกใจได้ไม่ยาก แล้วนอกจากนี้ตัว frame rate ที่สูงถึง 144 ก็ยังมีระบบที่จะ sync เข้ากับคอนเทนต์ต่างๆที่เรากำลังเสพด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น 30 Hz 90 Hz 120 Hz ก็ยังสามารถ sync เข้าไปกับคอนเทนต์ที่เรากำลังจะรับชม หรือว่าถ้าเกิดเป็นเกมที่มี frame rate สูงๆ ก็จะ sync เข้าไปได้ด้วยเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่องมันมีน้ำหนักมากก็คือตัวมอเตอร์ haptic ที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงครับสำหรับ Xiaomi แล้วหลายๆคนอาจจะเคยบอกว่าตัวมอเตอร์มันสั่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ลองมาดูตัวนี้ครับ มอเตอร์มันมีน้ำหนักที่จะช่วยการสั่นให้มันแรงขึ้น เพราะฉะนั้นขนาดใหญ่ขึ้นน้ำหนักก็เยอะขึ้นตามไปด้วย แล้วตัวเลขสเปคที่เป็นจุดเด่นที่ Xiaomi เขาให้มาตลอดก็ต้องยอมรับว่าในรุ่นนี้ก็ยังให้มาคุ้มค่ากับราคาที่เขาเปิดตัวมาอยู่ดีครับ SoC ให้เป็น Snapdragon 865 ให้มาคู่กับหน่วยความจำแบบ UFS 3.1 แล้วก็ยังใช้แรมแบบ Low Power DDR5 ด้วย ส่วนกล้องหลักตัวนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบได้ไม่ยากครับ ให้ความละเอียดมาที่สูงถึง 108 ล้านพิกเซล ก็เป็นความละเอียดสูงสุดเท่าที่ตอนนี้กล้องมือถือจะทำได้ ตัวเซ็นเซอร์ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ยังให้ระบบกันสั่นแบบ OIS มาที่ตัวเลนส์เลย ตัวภาพถ่ายที่ได้ออกมาก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้าถ่ายในโหมดธรรมดาก็อาจจะไม่ได้คมเท่าไหร่ ตรงนี้ผมอยากจะแนะนำให้เปิดเป็นโหมด 108 ล้านพิกเซลไว้เลยครับ แม้ว่ามันจะกินตัวความจำเครื่องมากกว่า แต่ภาพที่ได้ออกมามันดีกว่ามากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในสภาพแสงที่มีแสงเพียงพอ คุณภาพภาพที่ออกมาได้ก็เรียกว่าสูงมากๆเลยทีเดียว ตัวกล้อง Ultra Wide ตรงนี้พงก็อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อยเนาะ เพราะว่าคุณภาพภาพที่ได้ออกมาก็ยังธรรมดาไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นสภาพแสงที่เพียงพอตรงนี้ก็ทำงานได้โอเคมากๆ ส่วนตัวกล้อง macro ตรงนี้ไม่ได้เป็น macro แบบ tele แล้วผมก็มีคำแนะนำให้อีกเล็กๆครับ ในเมื่อเราเปิดโหมด 108 ล้านพิกเซลไปแล้ว ถ้าเกิดเราปรับโฟกัสดีๆ แล้วก็ crop เข้าไปดีๆ เราสามารถได้ภาพที่คุณภาพสูงใกล้เคียงกับการที่เราจะถ่ายเป็นกล้อง macro เลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดโหมด 108 ล้านพิกเซลไว้ ตรงนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ยืดหยุ่นขึ้น แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้เร็วขึ้นครับ เพราะว่าเราไม่ต้องปรับโหมดกล้องไปมาละ ส่วนกล้องหน้าอันนี้ทำได้เกินความคาดหมายของพงมากๆครับ เนื่องจากว่าเวลาที่พงถ่ายก็เป็นตอนที่พงเพิ่งตื่นนอนเนาะ แล้วมันก็ทำงานได้ดีมากๆ แม้ว่าความละเอียด 20 ล้านพิกเซลมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่พงปลื้มไม่ได้อาจจะเป็นอะไรที่พงรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกล้องหน้าที่ดี แต่คุณภาพที่ได้ออกมาก็ต้องยอมรับว่ามันทำได้ดีจริงๆ ส่วนตัววิดีโออย่างที่พงบอกไปว่ามันมี OIS มา เพราะฉะนั้นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์หลักก็ให้ภาพที่โอเคมากๆ แล้วนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บเสียงให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นเวลาที่เราถ่ายวิดีโอ Mi 10T Pro เครื่องนี้ก็ยังรองรับการต่อไมโครโฟนนอกได้ด้วยครับแล้วกับราคาขายเปิดตัวของตัว Mi 10T Pro เครื่องนี้อยู่ที่ 14,000 บาท มีทอนเล็กๆ เขาให้แบตเตอรี่มาใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์นอกจากนี้ก็ให้ fast charge มา 33 วัตต์ในกล่องเลย การเชื่อมต่อก็ให้การเชื่อมต่อที่ถือว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีนะปัจจุบันเลย รองรับ Dual SIM รองรับ 5G แล้วก็ยัง support ตัว Wi-Fi 6 หรือที่เรียกว่า Wi-Fi AX ด้วย แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับตัวโทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือให้ลำโพงมาเป็นแบบสเตอริโอครับ มันให้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็มีความดังที่ดีมากทีเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า จากสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดหลายๆคนที่เข้ามาดูน่าจะตัดสินใจกันได้เองละครับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้จะเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่าตัวคอนเทนต์ที่ผมทำขึ้นมานี้ตัวรีวิวนี้มันช่วยให้คนที่เข้ามาดูตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้หรือว่าจะไม่ซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ดีพงฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พงหน่อยละกันยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้าสวัสดีครับ